อ่ะสวัสดีครับ โค้ชภูมิอีกแล้ววันนี้จะมาพูดถึงการ เดินแทนคาร์ดิโอว่าเฮ้ยเดิน19,000ทำให้เราผอมได้จริงไหมอะไรเงี้ย ถามว่าจริงไหมคือมันจริงมันมีคนผอมจริงถูกไหมมันก็คือจริงนั่นแหละทีเนี้ย <coughs> เราจะเทียบมันยังไงดี ว่าเฮ้ยอย่างนี้คาร์ดิโอดีหรือเดินดีอ่ะอันนี้ขอให้ดูก่อนอันนี้คือเพิ่งกลับมา จากทำงานนะครับ อ่ะวันนี้ผมเดินประมาณ 13,900ต้องบอกว่าอย่างวันนี้ผมคาร์ดิโอ ก็บอกว่าเดินแหละเดินบนลู่วิ่งอ่ะประมาณ ครึ่งชั่วโมง ซึ่งครึ่งชั่วโมงมันคือประมาณ 3,309 ตีว่า 3,000 อ่ะ นั่นหมายความว่าคำแนะนำที่บอกว่าเฮ้ยเดินวันละ19,000อ่ะมันคือเดินวันละชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะ แล้วสมมุตินะผมบอกว่าคุณต้องคาร์ดิโอวันละชั่วโมงครึ่งถึงจะผอมอ่ะคุณคงบอกโหอะไรวะเนี่ย แม่งโคตรเยอะเลยจะเอาเวลาที่ไหนไปทำแต่พอบอกว่าเฮ้ยเดิน19,000ลดน้ำหนักได้คุณบอกเอ้ยลองเดิน19,000ก็ดีเออใช่เพราะว่าใน19,000อ่ะมันมีการเดินในชีวิตประจำวันเดินไปนั่นเดินไปนี่เข้าห้องน้ำนู่นนี่นั่นน่ะก็ประมาณ 3,000 แล้วอ่ะ คุณก็เพิ่มอีก 7,000 แต่มันไม่ใช่ทุกคนที่ หาย 7,900 ได้นึกออกใช่ไหม คือกรุงเทพอ่ะหรือประเทศไทยอ่ะ มันจะเดินที่ไหนได้สะดวกสะดวกคือถ้าไม่โดนบังคับเดินหรือผมอ่ะส่วนหนึ่งอ่ะเดินคือทำงานในยิมเดินไปหยิบอุปกรณ์ เดินไปคอนโดลูกค้ามันเลยเดินได้เยอะ แต่ ถ้าคุณเป็นคน sedentary อ่ะ คือคุณทำงานออฟฟิศอย่างเงี้ยครับ คุณจะเอาเวลาที่ไหนไปเดิน19,000คุณไม่ได้ว่างขนาดนั้นถูกปะคุณไม่ได้ว่างเดินวันละชั่วโมงครึ่ง ดังนั้นไม่ใช่ว่าเฮ้ยคาร์ดิโอไม่ต้องเดินไปเดินแทนอย่างเงี้ยครับต้องบอกว่าทุก procedure มันถูกผลิตคิดค้นมาให้ ชดเชยในกลุ่มคนบางบริบทเช่น เฮ้ยคนกลุ่มนี้ไม่มีเวลาคาร์ดิโอทำงานอย่างเดียวก็หมดเวลาแล้วเขาก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยงั้นคุณลองเปลี่ยนไหม แทนที่คุณจะแบบนั่งวินเข้าไปที่ทำงานน่ะคุณเดินจากตีน BTS เข้าตึกออฟฟิศไปแทนอย่างเงี้ยมันก็ได้ หรือ ถ้าคุณไม่มีที่เดินอ่ะหรือมันร้อนอย่างเงี้ยคุณไม่อยากเดินนอกบ้านคุณก็ เดินลู่วิ่ง30นาที ต่อวัน ให้ได้150นาทีด้วยความหนักปานกลางก็คือคาร์ดิโอ150นาทีเพื่อสุขภาพก็จบ ดังนั้น มันสอดคล้องกับเรื่องของการคาร์ดิโออ่ะถ้าคุณไม่อยากคาร์ดิโอแล้วคุณเดินในชีวิตประจำวันเยอะอยู่แล้วครับคุณก็ไม่ต้องคาร์ดิโอคุณเดินอย่างเดียวพอเดินแบบ 19,000อ่ะถ้าเดินถึงนะ คือลองภาพนะถ้าคุณคาร์ดิโอ30นาทีใช่ไหมมันคือประมาณ 3,900 แต่ถ้าคุณเดิน 19,000 มันก็คือชดเชยการคาร์ดิโอประมาณ30นาทีได้ด้วย volume มันใช้ปริมาณชดเชยกับความเหนื่อย นั่นแปลว่าคุณอาจจะเปลี่ยนจาก sedentary เป็น intermediate activity แล้ว มันก็เลยชดเชยได้แต่ไม่ใช่ว่าทุกวันนี้คุณคาร์ดิโอ150นาทีโดยการวิ่งแล้วคุณก็ไปเดิน 19,000 แทนแล้วเดินเนิบๆเดินในบ้านอย่างเดียวบางที progress มันสะดุดนะเพราะว่าแคลอรี่ที่ใช้มันเปลี่ยนไป นู่นนี่นั่นมันเปลี่ยนไป ดังนั้น ลองเลือกให้ดีครับว่ากิจกรรมอะไรมันเหมาะกับชีวิตที่สุด จะเดินให้ครบ 19,000 หรือจะคาร์ดิโอให้ครบ 150 นาทีอะไรเงี้ย ชีวิตสะดวกแบบไหนให้เลือกแบบนั้น ช่วงนี้คุณไม่สะดวกคาร์ดิโอไม่สะดวกไปวิ่ง คุณเดินในชีวิตให้มากขึ้นก็จบ ช่วงนี้คุณใช้ชีวิต work from home คุณมีลู่วิ่งที่คอนโด มีลู่วิ่งที่บ้าน คุณก็เดินลู่วิ่ง คือเดินก็คือเดินเหมือนกันแหละ มันไม่ได้ต่างกัน โอเคเนาะ ดังนั้นไม่ใช่ว่าเฮ้ยเดิน 19,000 ดี เลือกเดินแทนคาร์ดิโออะไรเงี้ยไม่จำเป็นเลือกกิจกรรมที่เหมาะกับเราก่อนนะครับ ดังนั้นชีวิตคุณไม่ได้ว่างขนาดเดินวันละชั่วโมงครึ่งได้ก็คาร์ดิโอ30 นาทีแทนได้เหมือนกันเนาะโอเคนะครับ ประมาณนี้